สามตำแหน่ง นะครับนี่ก็คือโครงสร้าง หน้าที่รับผิดชอบของกลุ่มนะครับ ตามที่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเอิ้นเพิ่นแจ้งการ
ยายมาประ
หารือมื้อนี้มีสามอย่างคือ
ชาคมไทบ้าน
คัดเลือกตัวแทนกลุ่ม แปดท่านนะครับเพื่อตรวจประเมินเป็นตัวแทนกลุ่ม ตรวจในวันที่สาม แล้วก็เรื่องที่สองคัดเลือกประธานใหม่ นะครับ พี่น้องนำเสนอที่ประชุม เรื่องที่สามกับเรื่องกับจัดทำเอกสารนะครับตามแบบหัวข้อ นะครับ หัวข้อหนึ่งถึงห้า ในรายละเอียดก็คือทุกปีเฮ็ดทุกปีนะครับเตรียมไว้ตัวนี้
ยายมาประชาคมอยู่กลางบ้านค่ะ กลุ่มอินทรีย์ข้าวอินทรีย์ค่ะ
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ผมบ่ว่างตัว
กลุ่มข้าวอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรค่ะ
เอาเชิญฟังเชิญฟังทั้งกลุ่มสองเอาทั้งที่สองเสนอมาทางในบ้านผู้ใด ไม่ทุ่นบ่ไม่ทุ่นก็ไม่เป็นไรบ่
กลุ่มเกษตรอินทรีย์ค่ะ
เอา เอาบ้านนี้ฟังทางนี้ สมาชิกฟังทางนี้บ้านเสนอมา สองคน
อยู่ศาลากลางบ้านค่ะ กลุ่มเกษตรอินทรีย์ของ ของอำเภอกุดชุมค่ะ เกษตรอินทรีย์ เพิ่นมาประชาคมค่ะเกษตรอินทรีย์ พร้อมตั้งกรรมการกันค่ะเพิ่นตั้งกรรมการ ผู้หาตรวจสอบ ตั้งกรรมการกับประธาน ผู้สิไปดูแปลงนาค่ะ ไปดูแปลงนาว่าเฮ็ดอีหลีบ่ ได้ใส่ปุ๋ยบ่หรือบ่ใส่ ผู้ตั้งผู้ไปตรวจสอบ แปลงนาของ ของสมาชิกค่ะ ความโศกันตั้งสมาชิกตั้งประธานตั้งรองประธาน ตั้งผู้ตรวจแปลง ศาลาประชาคมค่ะ
มันม่อนก็พอเสียงอยู่เนาะ มาแล้ว
ยายก็พามาเบิ่งภาพบรรยากาศ
ตรวจแปลงน้ำกับ
พวกกลุ่มอินทรีย์เนาะค่ะกลุ่มอินทรีย์ เกษตรกร มาประชาคม
เอาครับการได้แล้วเด้อ เอาแจ้ง แปดแปดไร่นะครับเตรียมเตรียมความพร้อม ไปครับไปงานไป เตรียมไว้ เกี่ยวกับกระสอบเกี่ยวกับถุงพลาสติก เป็นหยัง มันแบบละเอียดละเอียดครับปานนั้น ละเอียดครับปานนั้นดอกนะครับ นายจรุนภาคแก้วนายสมัยมุลติวะจรุพรมุลติวะนะครับเดือนเพ็ญเยวไลวิไลแก้วใสนายไปทูตหลวงค่ำนายม่อนมุลติวะนายเสงมุลติวะนะครับเนี่ยเตรียมไว้วันที่สาม นะครับห้ามขาด นะครับอันนี้ตรวจแปลงตรวจเหล่า เป็นตัวแทนกลุ่มเอาง่ายๆครับเป็นตัวแทนกลุ่มเฮ้าแปด แปดคน
ก็ยังบ่ทันมาเบิดเนาะค่ะรอกัน
มานี้
ศาลา
คัดเลือกประธานกลุ่มนะครับซึ่งทางประธานกลุ่มเพิ่น มีแล้วก็ คัดเลือกมาเป็นตัวแทน พี่น้องนำเสนอ เขาแทน
คนก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ
เอาครับถ้าว่าผมที่เขาแท่น ผมเป็นหลายคนอยู่นะครับ อ่าผมเขาแท่นไม่ได้แต่เห็นความหมายเนาะเป็นประธาน
เอาเอาเอาไปเนี่ยใส่ก็อยู่บ่ เนี่ยใส่คือเก่าก็อยู่บ่ใส่
เอ๊ะ
ว่าใส่เนี่ยเราจะเป็นเตะเขาป้าบ่
เดี๋ยวมามองมาพี่ที่ไหนใส่น่ะ ใส่ ใส่กับพี่เดี๋ยวมานี่นี่ตัว
ประธานเนาะ
ใส่มาใส่ครับเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมาใส่นี่ที่ลา
เรื่องสมาชิกนะครับ
มันเขียนนี่
เรื่องสมาชิกรอบนี้ครับผู้มา ผู้มาถือว่าต่อทุกท่านนะครับสำหรับผู้มาผมก็สิประสานว่า ติดต่อหรือบ่ต่อนะครับที่เฮ็ดไปแจ้งไปยกเลิกล่าให้นะครับไปล่าออกการออกเป็นสมาชิกกลุ่ม
กลุ่มอินทรีย์ค่ะ
ครับผู้มานี่ประสานเป็นรายบุคคล ครับ สประสานเป็นรายบุคคลแม่นบ่ผู้มาก็เลยอยู่บ่ได้ที่ถูกเป็นต้น ครับประสานรายชื่อที่สิบเจ็ด
ยายก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะ
ที่สิบเจ็ดราย นะครับ
กลุ่มอินทรีย์ของตำบล
สำหรับผู้อยากมาต่อใหม่เพิ่นก็โทรถามที่มื้อเช้า
เพิ่นก็สิมาร่วมกลุ่มกัน
ยังโทรหาทาง
รอเจ้าหน้าที่ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปให้ยาย
หาอะไรครับ
ยายก็มาเก็บภาพบรรยากาศ
สำหรับผู้อยากเป็นสมาชิกใหม่เพิ่นก็โทรประสานโทรโทรถาม
ประชาคมกลุ่มอินทรีย์ เนาะค่ะให้เบิ่ง
นะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปให้ยาย
ถามเจ้าหน้าที่เพิ่น
ขอบคุณหลายๆค่ะ
บัดนี้วกมาเรื่องจัดทำเอกสารนะครับ สำคัญเพราะว่าต้องเตรียมต้องเตรียมให้